เดี๋ยวมึงก็ตายแล้ว มีคนแทงแล้วมีคนแทงแล้วมีคนแทงแล้ว
มีคนแทงแต่มันเล็งมึง
แทงที่อะไรเนี่ยไอ้สัส ไอ้หวังไอ้เหี้ยกูก็หิวกูจะตาย มันจะสุ่มเกิดแต่เออแต่ละอันเลย
ผมได้ก็คือ Nego คือโกรธส่วน Mango ก็คืออาโกอะไร
งำอะไรกูตาย แต่เราไปช่วยเด็กดีกว่าเพื่อน
อืมไม่รู้กูจอมปลาแล้วเพื่อน
ตองปลาที่เลย ทีนี้โดนบุกแล้วเนี่ย
ไม่รู้ไม่สนนะ
เฮ้ยหมูกระต่ายไม่ดอกเลยวะ
โอ้ อ้าวแบงกูโดนหมาป่า เอยโยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง Koll tess นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ผมมาเล่น Roblox ซึ่งอยู่ในแมปเอ่อ เก้าสิบเก้า Nights อะไรสักอย่าง ซึ่งวันนี้ผมมาเล่นกับเพื่อนผมแบงค์นั่นเอง แล้วก็เอ่อใช่ครับผมผมไม่รู้อะไรเลยในแมปนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อนผมจะเป็นคนแบกผมทั้งหมด แล้วก็ผมจะมาแนะแนวการเล่นในแบบของผมให้ดู อืมใช่ มันจะใช่เปล่านะ ตลกมันฮาแน่นอนวันนี้ทุกคน รับชมให้ดีนะครับ ไปกันเลย Perfect เออแล้วกูชิปล็อก อ๋อ นี่ไง เออ แล้วทำไงอ่ะ
ถือขวานตัดไม้ก่อน
เฮ้ย ภารกิจ ดูดี ดีโนคิด มันจะเปลี่ยนทุกๆป่ะ ทุกๆเวลาที่เราเล่นอ่ะ
ไหนคือไง
เออ ก็เด็กมันจะไม่อยู่กับที่ หรือว่ามันอยู่กับที่
มันอยู่กับที่
อ้าวแล้วเก็บไงเอฟเหรออ๋อ
แค่แต่
นี่ไง เอามืดละ ฉันเล่นห้าร้อยวัน
อืม
เฮ้ย ไอตัวนั้นมันเฮ้ย กวางผี
เอา
เออ มัน มันไม่ล่าใช่ไหม
ยัง
ถ้ากูเข้าใกล้กู โหท่ามัน ยา กังฟู อะไรอย่างงี้ไหม ถ้า ถ้าแม่งโคตรไอ้นี่เหรอ
กลัวเรากลัวมึงมาตัดไม้ดีกว่ามา
ได้ได้เลยเพื่อน เนี่ย
เฮ้ยหากระต่ายอ่ะมึงตีกระต่ายก่อนได้นะเพื่อน
ตอนนี้ผมอยู่กับผู้มีประสบการณ์นะครับ เขาเอาตัวรอดมาได้แล้วห้าสิบวินะครับผม เขาสามารถช่วยพวกเราได้
ห้าร้อยวันเว้ย
อ๋อห้าร้อยวันครับ
มันต่ำกว่าห้าร้อยวัน
อ๋อห้าร้อยวัน
เฮียนั้น
แต่มึงบอกไม่
สองร้อยวันเกมละ
มึงบอกไม่เอาสี่ร้อยวันไม่ใช่เหรอ
สองร้อยวันก็พอละ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยหูกระต่ายไม่ดอกเลยวะ
โอ้ อ้าวแบงกูโดนหมาป่า
เฮ้ยได้หูกระต่ายแล้วเดี๋ยว
แล้วแล้วกูทำเนื้อกินยังไงอ่ะ
มึงก็เอาเนื้อที่ได้มาจากดอกจากพวกนี้มามึงก็เอาไปต้มอ่ะ
เฮ้ยกิน
เอ้ยเอาไปตรง
อะไรแบงค์อ๋อ
เอาไปเอาย่าง
อ๋อ มันจะหิวเลือดให้เราเอง แล้วแล้วกับข้าวมันบูดไหม
ไม่บูด เนี่ยมึงเอาไป
ขากระต่ายอ่ะ
ไว้ใกล้ๆ
อ่าอ่า
เอาไปไว้ ไปปิ้งอ่ะแล้วค่อยกิน
ไอ้ไม้นี่ปิ้งได้ปะ
ได้แต่ว่ามันเอาไว้ปลูกดีกว่า
น่าจะต้องขุดใช่ไหม
ไม่ใช่มัน ไม่รู้อะไรเขามันต้องกดตัวอะไรวะ มันจะมีกุด
plant
แรกก็หาอาหารก่อน กูมีสองแบบให้มึงเลือกเพื่อน
แบบไหนบ้าง
เอาแบบ แบบ speedrun แบบทีเดียวสองร้อย มันจะเร็วกว่า เวลาหน่อยนึงอ่ะ เราจะ speedrun หรือว่าไง
อ่ากูบอกเลยนะไม่เน้นไม่เน้นเหมือนใคร speedrun เลยเพื่อน กูเน้นจบอ่ะกูเอาจริงไง
แต่ speedrun คือมันโหดนะ
แล้ว
ไอ้พวกที่มันจะออกมาไอ้พวกคนป่า
มึงคิดว่ามึงอยู่กับใครวะแบงค์ กูนี่เทพเลยนะ
แค่มันเกิดมาเออสองตัวไอ้ตัวยิงตัวยิงปืนเกิดมาสองตัวว่ามึง กูยังไม่รอดเลยนะเพื่อน
เฮ้ย ขนาดมึงยังไม่รอดเลยวะ
โอ้ยมันยิงโอ้โห
มึงไม่รอดมึง
มันยิงเข้าทุกที่ร่วงเลยนะ
ถ้ามึงไม่รอดแล้วกูจะรอดไหมวะ
ชาร์จอยู่
โอ้ยเชี่ย
แล้วกูเลือกไป
ไม่ใช่ ไม่ใช่มาเล่นกับกูแล้วชาร์จแบตให้เต็มนะชาร์จอยู่ชิบหายแล้วกู
ใช่ ไม่มันชาร์จอยู่เอาละเราได้เด็กคนแรกมาละ
เอาเหรอเฮ้ยกูเจออะไรวะ seed box อุ้ย ปลูกใช่ปะ
เฮ้ย กดอะไรวะมันจะปลูกพืชให้ มันคือต้นอะไร
ต้องต้อง ต้องต้องไปกดตรงไหน
หวังว่าเราต้องอัปเกรดว่ะ
Ranger Lock หนึ่ง บางสิ่งบางอย่างที่มันแปลกมากกำลังเข้ามาในความมืดไม่ใช่ดิ เอ่อ
เออแบบตอนกลางคืนแล้วกูเออลืมบอกแนะนำให้กลับบ้าน ไม่แนะนำให้อยู่แถวนั้น
A few days ago
เดี๋ยวกวางมันไล่นะเว้ย
go คือโกรธส่วน mango คือมะม่วง
มึงเปิดกล่องไหมไหมเนี่ย
เปิดเปิดแล้วเปิดแล้ว แบงแบงแบง
ได้อะไรดี
แบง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 กูยังไม่เห็นกวางแปลว่ามันไม่เอากู
ๆมันจะสุ่มเกิดแต่เออแต่ละอันเลย
ผมได้ก็คือ Nego คือโกรธส่วน mango ก็คืออาโกอะไร
หาถ่านหาถังน้ำมันใส่ไอ้กองไฟมันจะได้เวลสี่
กูจะไป
แล้วอัพขึ้นเวลห้า
กูจะไปหาจากไหนวะแม่งกูต้องเอาให้สุดหน่อยแล้ว เฮ้ยไฟฉาย ใช้ได้ปะ ไฟฉายอะ
ได้ไฟฉายเอาไว้ส่องไอ้กวางได้นะ มันจะสตันกวางอ่ะ
โอ้ โหโอ้ยแล้วมึงไม่เรียกบอกกูว่าแบงค์ แป๊บนึงนะ
ลืม
พี่ชัวร์ อะไรครับ ยี่สิบ อ๋อ โกรธคือเนโก mango คือ mango ฮะอะไรวะ
เฮ้ยเจอของดีแล้วต้องกลับแล้วอะของเต็มแล้ว
แป๊บนึงนะแบงค์เฮ้ยมึงเก็บของได้กี่ชิ้นอะดูทรงน่าจะยี่สิบชิ้นไป
สิบห้า
อ๋อ
เปิดกล่องไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มีไอ้ถุง drop มาให้
โอเคครับ
ช่วงร้อยแรกมันจะลำบากหน่อยนึง
ช่วงแรก โอ้ยเหี้ยทำไม โอ้โหแม่งน่ากลัวจัด แล้วแล้วถ้าใช้ถ่านมันจะไวใช่ไหม
อืมถ่านแล้วก็ถัง ไอ้ถังอะไรวะถังน้ำมัน
ยังไม่โตอ่ะกูเลยตัดไม่ได้ใช่ยังไม่โต <laughs> เฮ้ย กูนี่มีประสบการณ์ในการเอาตัวรอดห้าสิบวิเลย
โอ้โหเฮียไม้ไม่พอเพื่อนตัดไม้มาหน่อย
ตัดตัดอยู่ตัดอยู่ตัดอยู่อ่ะแบงค์
อืม
ทิ้งไม้ไว้นี่ด้วย
อืม
ไฟไฟ
ให้มึงค้นใส่ไว้นี้นี่นะเพื่อน
กองไฟกองไฟมันจะไม่ดับใช่ไหม
นะ
กองไฟมันจะไม่ดับใช่ไหม
ดับ ดับเราต้องเคยเติมไฟให้มันตลอด
เราจะรู้ได้ไงว่ามันดับตอนไหนวะ
นี่ไงทอไอ้หลอดเขียวๆอ่ะ
เอามันไม่ใช่เลเวลเหรอวะ
ไม่ใช่มันคือ ยิ่งนานมันเข้ามันจะยิ่งดับ เราจะ speedrun แล้วมอน monster ที่ออกมามันจะโหดเป็นพิเศษ เราไม่หวั่นใช่ไหม
กูบอกเลยแบงค์พวกกูเนี่ยนะ คือเดอะตำนานในการเอาตัวรอด จากเกมนี้ ใช่ไหม โอ้เชี่ยแม่งมีแต่หมาป่าแม่งมันแบบ ถ้าถ้ากูหลับนี่มันมึงชุบกูได้ไหม
ได้แต่มันต้องมี bandage
โอเค
กูมีอยู่หนึ่งชิ้นเองเพื่อนอย่าเพิ่งตายนะเพื่อน
<laughs> โอเคโอเคได้ได้ได้กูทำให้ดีที่สุด โอ้ วิทยุ
เก็บไว้เก็บไว้ให้พวกนั้นอะ เก็บแล้วเอาไปใส่ตรงโต๊ะไอ้โต๊ะคราฟอ่ะ มันจะย่อยของให้เองอ่ะ
อะไรแบงค์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
ไอ้เด็กน้อย
มีเวลานับถอยหลังโอเค
มันกูคราฟไว้อ่ะมันจะบอกเวลาวันที่ให้
สวยแบงค์
โคตรดีมา มันจะบอกเวลาว่ามันจะมืดเมื่อไหร่มันจะเช้าเมื่อไหร่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อืมอ๋อใกล้มืดแล้ว เฮ้ยไม่ดิมันมีกลุ่มโจรมันโจมตีเรา
ไปคุมโจรเหรอ
ไอ้หวังมึงใส่โต๊ะโต๊ะนี้โต๊ะนี้เพื่อนอุ้ยเฮ้ยกูหิวกูหิว
อ๋อ
หิวแม่งเลือดลดโคตรเยอะ
มันจะยังไม่มาใช่ไหมตอนอ้าวเฮียไม่ทันละกูกำลังจะกูกำลังจะไปเอาฐานเลย
มาละกด skip เลยเพื่อนไม่งั้นเดี๋ยวมึงจะโดน
ฐานมันไง
ยิงไงเพื่อน
ไม่มี
หวังมันมาแล้ว
โอ้โอ้ไม่มี
งั้นมันหลบนี่เร็วเพื่อน
แบงค์กูตามตูดมึงอยู่แบงค์
ยิงมาเลยเพื่อน
เออกูไม่มีกระสุนโอ้ยมีนี่หว่า นี่ไงกูลากหัวคมกูลากหัวมึงคม
มีอยู่หกนัด ตรงตัวคราฟอะมันจะมีอยู่อันนึงอะ
กูลาก กูลากหัวมึงคม ได้ตังตังตัง แล้วพวกนี้ไปย่อยได้ใช่ไหม
แล้วก็ เขา
อ๋อเผา
เนี่ย
อืมบังอาจบังอาจมา เอาเอาเด็กไปเผาเอ้ยไม่ใช่
เด็กอยู่ครบแล้ว
กูไม่ถึงเอาเด็กไปเผา
มันจะไปเผามั้ง
อ่าตอนนี้
เนี่ยฝน เนี่ยหวังมึงเห็นไหมฝนตกอ่ะมันจะทำให้ไอ้อะไรวะกองไฟมันหมดไวขึ้นอ่ะ
แล้ว
มึงก็ มึงต้องเติมไฟตลอดนะเพื่อน เพื่อไม่ให้ไฟมันดับ
ก็คือการม่วง แต่วะครับลูกกระสุนไงวะ
ยังไม่มีโต๊ะคราฟเลยมึงต้องรอก่อนนู่นอ่ะ
อ๋อเหรอ
ก่อนจะจบอ่ะ
แป๊บนึง
ก่อนจบอ่ะถึงมึงอ่ะ
กูคราฟอันนี้แล้วกูต้องเอามาวางตรงนี้ นี่ แล้วทำไงต่อวะ เอาเหอะเดี๋ยวกูไปเอาของมาก่อนเยี่ยมมีเหล็กที่กูยังไม่ได้เอามา
อืม
โปรดที่เราไม่โดนมันม้วนเออทำไมสองมีสามเลย
พอเวลยิ่งสูงมันยิ่ง ใช้เชื้อเพลิงเยอะเราต้องหาเชื้อเพลิงมันของดีๆมาใส่ ขั้นสองขั้นสามมาใส่ มันจะคุ้มอ่ะ
ได้เลยครับนาย
เฮ้ยลูกกระสุนเต็มเลยเดี๋ยวกูเก็บไปให้
ฮะสคริปต์
มันมันจะเป็นตัวใหม่อ่ะมอนใหม่มาไอ เป็นตัวบินอ่ะ
The elf has woken up การตื่นขึ้นของเหยี่ยวนักล่า
กูหิว
เหยี่ยวเปล่า
เฮ้ยกูเจอกล่องทอง
เอ
เนี่ยมึงเปิดตรงแผนที่อ่ะมันจะ มันจะมีลูกกล่องที่ขึ้นอยู่อ่ะ
เอ็มอ่ะฮะ
อันไหนแต่จะมีขึ้นอยู่บอกอยู่อ่ะ
อ๋อนี่เหรอ
อืมไอตรงที่กูอยู่มันมีกล่องทองนึงอยู่อ่ะ
อุ้ย
มึงสามารถมาเปิดได้
เฮ้ยมันมีกล่องเต็มเลยเอ้ยไม่กูขอเปิดแต่แถวนี้ให้หมดก่อน แมงคือ go
แมง
โอ้ชิบหายระหว่างกูอยู่
โกโก้คืออะไร
กูจะตาย แดกแม่งเห็นไหมดิ
โอ้ กูไม่กดท้องเสียแบงค์
เจ็บนิดหน่อย
เจ็บนิดหน่อย
ดีกว่าตาย ลูกกระสุนอยู่ตรงเครื่องย่อยอะ
กูใช้กูใช้ refill แล้วแบงค์กูใช้กูใช้ refill refill ที่อะไร ไรเฟิล <laughs> refill ว่าสั้น อืมกูลากหัวคม
แล้วอ่ะ หวังมึงได้เชื้อไฟมาบ้างไหมเนี่ยเพื่อน
กูได้อาหารมาเต็มเลยแบงค์ กูรีบไปอยู่แบงค์เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัว เฮ้ยกู เฮ้ยแบงค์
อืม
กูสตันมันอยู่ ไปแล้ว โอ้มันมีแบตเตอรี่ด้วยเหรอวะ
มึงเจอตัวอะไรอะตัวนกหรือว่าตัวกวาง
ไอ เอ่อนกนกนกหู เจอนกหูแบงค์ โอเค
มึงไม่เก็บลูกกระสุนไปอ่ะ
ฮะ
ลูกกระสุนเต็มเลยมึงไม่เก็บอ่ะ
อ้าวมึงมึงไม่เอาอ่ะ
กูไม่ได้กูบอกว่ากูไม่ได้ใช้
อ้าวพูดงี้ก็หวานเจี๊ยบดีสามแปดนัด
กูมีปืน ครับ
ได้ยินเสียงหมาป่า เฮ้ยนี่ไง เจอแล้วแบงค์เก็บได้สิบห้าอัน
อืม
ไอ้อะไรวะสิบห้าเนี่ยของมึง
อ๋อถุงนั่นเหรอ หาระหว่างกูโดนลุม
อยู่ไหนแบงค์กูช่วยเองเพื่อนเสียงอยู่ใกล้ๆนี่
ไม่ต้องไปเพื่อน หวังมึงอย่าเพิ่งเอาน้ำมัน เอ่อกับถ่านใส่กองเพลิงดิ
อ้าว
รอก่อนแป๊บนึง
พูดช้าไปแบงค์พูดช้าไป
รอได้เยอะๆเอาได้ละ เชี่ยกล่องไม้กูก็ได้ med kit กล่องทองกูก็ได้ med kit ไม่เชื่อ ตัดไม้เพื่อนตัดไม้กลางคืนแล้วเรา ต้องตัดไม้
ช้าแล้วช้าแล้ว ไอ้นี่ไปใช้อะไรได้
ใส่ทีเดียวแล้วมันจะได้อัพขั้นขึ้นอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเผาไปเรื่อยๆคือคืนนี้จะมีซอมบี้บุกไอ้พวกคนป่าบุก
อ๋อ
บุกแล้ว
อ้าว
อืม
ไม้ไม้เปียกน้ำใส่ไม่ได้เหรอ
เออ ใช่
อุ้ยอุ้ยแบงค์
อืม
ไอ้เชี่ยมันผ่าข้างได้ด้วยเหรอวะ
อะไรอ่ะ
ผ่าข้างๆอ่ะผ่าใส่เราเลยอ่ะ
ได้ได้
ทำงี้กับผมได้ไง ซูสโอ้ยไอ้เชี่ยแบงค์แบงค์มันเอากูตาย
ทำไมโดนสองทีอ่ะ
เออ
โอ้โหดวงดีเกินหนูเพื่อน
ซูส
มึงชาร์จเปล่ารอบฟ้าได้นะ
ซูสแกทำอะไรฉัน ซูส
ถ้าหมาป่าไม่เกิดไว้ข้างบนนะ
มีเกิดข้างบนด้วยเหรอ
ตอนคืนมันจะสุ่มเกิดหมาป่าใกล้ๆเราอ่ะเฮ้ยหวังเนี่ยมันมีตัวตีแคมป์เรา
ไอ้แบงค์จะสู้เพื่อน
สู้ที่อะไรกูอยู่ไกลกว่ามึง
เอาชิบหายละ แบงค์ เฮ้ยกูโดน
ดูหลังกลับ
โดนตัวอะไร โดนตัวอะไรกัด โดนตัวอะไรกัด
กูอยู่ เพื่อนมึงอย่าเพิ่งเข้าไปดิเพื่อน มึงไม่เห็นหรอว่ามันเยอะมากเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวกูไปช่วย
ลากผมคมไหวบูซีตมู
มา
อ้าวเช้าละ อืมอุ้ย จิปืนมึงเท่จังวะ
หมดแล้ว เป็นเอเลี่ยนไงคาร์ดกู เฮ้ยเหลือเก้าสิบเจ็ดแล้วเนี่ย
ตัดไม้อยู่
ไม่ไหว
ตัดไม้อยู่
กูไม่พอ
ตัดไม้อยู่
เฮ้ยกูหิวอีกกูจะตายแล้วเพื่อน กิน
นี่ไง
เฮ้ย
สวย
เหี้ยกูเกือบตายอันนี้ขั้นอะไรวะลืมแล้ว
เฮ้ยกูต้องเล่นแบบไหนวะเนี่ย
ขั้นห้าป่ะ อันนี้ขั้นห้าป่ะเพื่อน
แบงค์แมว
เป็นเอเลี่ยนนี่มันไม่ใช่ของค้าไปสั่นมันเป็นของค้า ของคาร์ด
อ๋อของของคลาสของคลาส
คาสคาร์ด
นี่นี่แบงค์ เอ้าไอ้กูโดนกับดัก อ๋อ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 
ห
อ๋อเดี๋ยวนะ โอ้เฮียอยู่ฝั่งนู้นอุ้ยอุ้ยเอ้าเฮียมาป่ะ โอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแบงค์แบงค์แบงค์กูกูกำลังจะตาย
วิ่งอย่างเดียวดิเพื่อนมึงอย่า เจอหมอป่าตาแดงๆอย่าเพิ่งไปสู้กับมันเด้ออืม ระหว่างคืนนี้มันมาบุกแล้วอ่ะ
แบงค์กูอยู่ไกลมากอะไกลจากมึงสุดเลย กำลังกลับบ้านแบงค์
อยู่เข้าตายกัน ปึ๊บนี่ดูหวัง ทางเข้าเรามีแค่นี้นะ
กูจะรอดใช่ไหม
นี่ เนี่ยโอ้ยหวังไฟจะดับอีกแล้ว
อืม นั่นแหละชิบหายของเรามึงต้องไปตัดไม้ใหญ่แล้วแบงค์พูดจริงนะ
เอาละ
ตัดไม้ใหญ่อะ Goose Egg
นี่
หิวมาก
อย่าเพิ่งเข้าเพื่อนตอนนี้เข้าไม่ได้เพื่อน มึงจะเข้าใจเองว่าทำไมเข้าไม่ได้ เดี๋ยวมึงก็ตายแล้ว มีคนแทงแล้วมีคนแทงแล้วมีคนแทงแล้ว
มีคนแทงแต่มันเล็งมึง
แทงที่อะไรเนี่ยไอ้สัส
โอ้
ไอ้หวังไอ้เหี้ยกูก็หิวกูจะตาย
บาย อะไรเลยตกลงมึงจะเอาอะไรกูไหม
ตายอะไร เออ
เออ พี่มาแล้วเนาะ
ไม่เด่นมีครับเด็ดเนี่ย ว่าเราไปหาพวกถังไฟมาดีกว่าเพื่อน
จะเจอหรือเปล่า
เราเอามาไปเผาเราไป หามาได้แล้วอย่าเพิ่งใส่อ่ะรอรอ แต่ถ้าเป็นถ่านอ่ะใส่เลยแต่ถ้าเป็นพวกถังไฟอย่าเพิ่งใส่ รออัปเกรด อันนี้ไม่พอกินเพื่อน เราไปสำรวจต่อ
ไอ้เหี้ยสำรวจอย่างเดียวไอ้เหี้ยไฟจะดับอยู่ละ
อันเดียว เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยหวังกูตาย
ดราก้อน กูใจแอนแซก กูได้ใจแอนแซกเลยแบงค์
หวังกูตาย เลือดกูเหลือหนึ่งเลือดกูเหลือหนึ่ง เลือดกูเหลือหนึ่ง
อยู่ไหนวะ
กูติดต้นไม้กูเกือบตาย โอ้ยตกของดีๆนะเพื่อนโอ้โหนักตกปลานี่ กูจัด tier ถ้าเป็นคลาสไอ้นักตกปลานี่คือโหด อยู่ใน tier แบบ A อะ rank A อะ นี่
ตกปลาได้ของ
นี่ตั้งแต่ S A
ตกปลาได้ของโหดด้วยเหรอ
มันจะได้เบนเดดแล้วก็
เอ้าไม่พูดตั้ง
ได้ของเยอะอะ
ไม่พูดตั้งแต่แรกวะ
โอ้ยถ้าพูดตั้งแต่แรกกูรู้เลยว่ามันตกปลาเดียวแน่เลย
<laughs>
แต่เราไปช่วยเด็กดีกว่าเพื่อน
อืมไม่รู้กูจอมปลาแล้วเพื่อน ฮะ
ตกปลาที่ คืนนี้โดนบุกแล้วเนี่ย
อืม ไม่รู้ไม่สนนะ ปาไปช่วยเด็กดีกว่า
กูมาถึงแล้วเพื่อน
โอเคได้เลยแบงค์เดี๋ยวกูไปหามึง
แต่ว่ากูยังหารูเด็กไม่เจอเลยว่ะ
อืม
กูไหวแล้วเพื่อน
ช่วยเด็กคนนั้นออกมา
ตัวหนึ่งมานี่ กับดักของดีแล้วเนี่ยเราเราเราควรอัปเกรดเป็นเวลหกไวๆนะเพื่อน
ได้เลยเพื่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะปีนบ้านเราทุกวันนะ โอ้ ก็หายไปแล้ว
กวางมาอยู่หน้าบ้านเราแล้วแบงค์ เฮ้ย ป้อม
เออมันต่อตัวขึ้นไป มันต่อตัวขึ้นไปเฮียโคตรเฮีย
ป้อม
ก็แต่ทางเข้าอยู่ทางไหนวะกูหาไม่เจอเออกูเดินวนมารอบนึง ก็อัพขั้นนี่ไง ผมไม่เห็นหรอกมันครับแต่ละอันมันต้องใช้นี่อ่ะ ไอ้หินแดงๆอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย คาซีน มันแม่กวางไงก็เก้าวันแล้ว
Richard Day เก้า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  in อ่าทำไมมีเสียงม้าวะ ข้าไปก่อนแหละ
เอาละไอเด็กน้อยออกไป
ฉันอยู่เพื่อการปกป้อง ไม่ได้อยู่เพื่อความอยู่รอด A missing shield has been reduced.
เอาละ
They will now increase by Egg. The most story and the ending will
เชื้อเพลิงหน่อย เจ๊กูไม่เจอเชื้อเพลิงเลยกูเจอแต่เศษเหล็กทั้งนั้นเลย
เสร็จเลย มาแบงค์
เออเชื้อเพลิงอยู่ไหน
กูพร้อมมากกลางคืนกูก็พร้อม
ตอนนี้จะเป็นไอ้กวางหมดแล้ว
ฮะ
กวางเดียวแล้วเพื่อนตอนนี้
เอาละ ฮะแบงค์ แบงค์ไฟจะดับเหลืออีกสาม ไฟจะดับ ไม่เป็นไรแบงค์กูกำลังทำให้ดีที่สุดเพื่อน รอกูแป๊บหนึ่ง
เชื้อเพลิง โอ้ยเฮียมันลดเหลือหกสิบหกแล้วอ่ะจะเก้าสิบอ่ะเอ้ย
อุ้ย
จะเจ็ดสิบอ่ะ
เฮ้ย เฮียเฮียมากเฮียมาก
ทำอะไรกูตาย เดี๋ยวก่อนดิ มันจะตันแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
ช่วยกู ช่วยกู
ยังไงตันแล้วมันจะเปิดแบบใหม่มาให้
ช่วยกู ตัวตาแดงข้างหลังรอมึงอยู่อะแบงค์ อุ้ยนั่นไงโอ้เจอน้ำมันแล้วแบงค์
ไป
เออแบงค์กูเจอน้ำมันเห็นปะ เออ กูบอกครับอุ้ย
เฮ้ยกล่องแดง
กล่องแดง
เฮ้ยมันเปิดได้คนเดียวไอ้หวาย
กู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 
เสร็จกูเสร็จกูเสร็จกู
นี่ไง
เปี้ยง เฮ้ยกูได้อะไรอ่ะกูได้เพชร
แบงค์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 มึงกำลังจะตายแบงค์
โอ้กูเปิดที่หลังกูว่ะ กูเปิดที่หลังกูว่ะโอ้
กูได้คู่ในไอ้เฮียแบงค์กูได้คู่ใน
โคตรกากอ่ะไอ้เหี้ยเออมันใช้ได้ร้อยยี่สิบอันก็มันถือว่าโหดอยู่ว่ะ
เอาดิ
ไอ้เหี้ยมันโดดเข้าบ้านมาแล้ว
กูมีคู่ในแบงค์ไม่ต้องกลัวเพื่อน อืม
เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งวางได้
ฮะเอา ไม่บอกอ่ะ
แต่ดูดิไอเด็กคนสุดท้ายมันอยู่ห้องไหน เด็กคนสุดท้ายชื่อ คูลาล่า
โคตรโกงอ่ะ
โอ้โหเชี่ยกูเล่นตั้งนานกระสุนไรเฟิลกูมีอยู่ สิบ
เหี้ย
ไหนวะนี่ไงเจอแล้วหวัง
โอ้ยเหี้ยโกงจัด มาดีมาดีเหี้ยกูใส่ได้หมดอะ มาดีกูฆ่าแม่งหมดอะ กูแค้นจัดมึงทำอ้าว ไม่ใช่ตกแต่ปัง <laughs> แบงค์คุณในพังเลยเพื่อน
มันมีแค่ร้อยยี่สิบอันเพื่อน
ไม่เห็นบอกเลย
มันมีบอกอยู่มันใช้ได้ร้อยยี่สิบอันก็ไม่ถือว่าโหดอยู่
เอาดิ
มันมีบอกอยู่มุมซ้ายล่างอยู่ เนี่ยแล้วมึงลากหมาป่ามาอะไรเยอะขนาดนั้นนี่นี่เพื่อนมาอยู่ตรงนี้ หวังมึงอย่าไปอยู่ตรงนั้นหวัง
โอเค
damage มันยัง bug โดนได้เลยเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวที่ เฮ้ยหวังมึงจัดการตัวหลังนี่หวัง
กูแบงค์แบงค์ แบงค์
มึงแค่ของตีมันดิ
แบงค์กูไม่มีหอก
โอ้ย
เชี่ยแม่ง
หวังมันมาแล้ว วันที่อะไรไม่กลับว่าเหลือยี่สิบวิ มาหวั่นอะไร ความนี่มันก็แค่พวกลูกกระจอกอ้าวกูจะตายโอ้ยเอากูตายเพื่อนเรียบร้อยจบ
แต่แต่แต่ ถือว่าภารกิจเราสำเร็จนะครับในเมื่อเราช่วยเด็กสามคนได้
เอาไม่สักกี่คนเหรอ
อ่าไม่ไม่ไม่มี ในป้ายมีแค่สามคนนะ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่เออ
ผมมามีแค่สามคน
เออ นะครับ
ไปออกเลย
ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผม สวัสดีครับ